ไอ้บาทหลวกนี่อ๋อบาทกันใจข้าวแล้วไม่หลวกมันบูดเหมือนนะ พูดยาก พูดยากเลยพูดตำร้อย ชาติเวทนา อย่าไปกวางหลวงก็กวางนายเปียกมันเสียเวลา จริง วันเตียงเตียงทำไรให้บายใจตะกี้เดียวกัน นายเปียกครับ ผมตึงที่รอบที่ราครับครับหรือที่ผมรักผมบอกตรงๆ ผมไม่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 เคยคิดเครียดเลย กับจานนี่เออมึงเชื่อไหม มึงน้อยกวางคิดเอาเอง ปลื้อแกต้องพูดแบบนั้นเล่นกว่าคุณนะกู พูดดีๆที่คนเราเธออันต้องพูดผมผมเออ พูดได้ดี
นักเรียน มาครับ ต่อไปนี้ครูจะสอนวิชา ให้กับเธอ แต่การที่เรียนวิชาในครั้งนี้ ครูจะทดสอบความสามารถก่อนครับ ครูจะถามเธอว่า ภาษาอังกฤษ คำว่ากล่องนี้คืออะไร box ครับ พูดเร็วๆหลายคำ box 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 ชามใส่ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไง bowl ครับ สองคนพร้อมกัน box box bowl box bowl เส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไง hair สามคนพร้อมกัน box blow hair box box blow hair ต่ำจนเป็นม้าเลยเนี่ย ไม่รู้ได้นักเรียนกวัดได้ฉีดยาดอกดื้อกูแล้ว ฉลาดกันในหน้าเพลนนี้กว่าพัน ซ้ำเต็งไปได้ลงนั่งชื่อนางนวลนั่นเหรอ นั่งชื่อนางนวลบ่นั่งชื่อโป้กูกล้าเปลือยเลย ว่าเปลือ ที่ต้นวิชามึงอย่าเน่นั่นแน่ถ้ามันเป็นครูมันแข็งผลน้อย ต่อไปนี้ครูจะถามนักเรียนว่า หนึ่งพันลบออกเสีย เก้าสิบเก้าเหลือเท่าไหร่หนึ่งพันลบออกเสียเก้าสิบเก้าหนึ่งพันลบออกเก้าสิบเก้า นายโต วิธีลบเอาพันตั้งเก้าสิบเก้าไว้ล่าง ศูนย์ไปยืมศูนย์ ศูนย์บอกว่ากูให้มึงเปลือศูนย์บอกกูกับศูนย์อยู่ ศูนย์จึงไปยืมศูนย์นู้ศูนย์นู้บอกว่ามึงนั่งเก้าเดียวกูไปยืมหนึ่งพอไปยืมหนึ่งหนึ่งบอกว่าอย่าไหลวันแรงกูกับกล้าแจของป้า เหล็กพี่แล้วก็จะเล่นยืมกันแก่ตาย เหลือเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเหลือเท่ากับเก้าร้อยหนึ่งครับ เก้าร้อยหนึ่งครับ ผลบวกกับผลลบอะไรมีผลมากกว่า ไม่แน่นอนครับ
ไอ้นี่ไม่ความว่าเราจะจับตัวไปประหารเจ็ดจัวโคตรอ๋อ นั่นค่ะเปลี่ยนไกมั่งไม่เห็นก้อยอะดูเดี๋ยวเดี๋ยวที่งั้นมานี่ อันนี้ใช่ มึงรู้แล้วว่าเบานี่ป่วยนี่แต่ว่าออกตัวตัดที่เราเล่คนคอยแต่ปลอมกับตับเต็นฮะว่าป่วยอีเจ้านี่มาที่ออกตัวตัดเดี๋ยวรวยปลอมตับเต็น ไอ้ไรก็ป่วยเจ้านี่มาที่เราเล่ในตัวตัดไอ้ไรป่วยเจ้านี่มามันแม่ พอเล่นนอนนอนได้ยิน อัดมึงว่ามาพวกก้อยก็พวกเจ้านี่นี่กูว่านะมันนี่เออ แน่นอนเด็ดขาด นี่ที่มันกูมึงเพิ่งรู้ใจไว้อีมันดีไปได้อยู่กับควายใจนั้น มาปลานวันนี้มันทุกข์ถ้าเด้งว่าย่ายต้องไปเร็ว ทุกจับไปแล้วแม่นี่เออแม่กวง เมียไอ้เป็ดน้อยรู้ตี เมียไอ้เป็ดนั้นเอออีจันนี่กวงแต่เดี๋ยวใจกูแก่เกณฑ์ให้กูแก่ใจจริงมันคนมึงได้คนแรง กูแต่เคยได้ที่อันเออ เอาตาหายมากูเรามาเบื่อนก็กันได้ เนี่ยก็เรียกว่าคนเรากินนี่ได้เมียหลังตีเบื่อให้กับลูกคนนี้ คนเรากันเนื้อกูกันแล้วจีคือมันไม่กล่าวกันไหมเกลียวคือไม่เกลียวกันไหม มันไม่เกลียวกันพืช คนเราเนื้อกูกันแล้วชาวบ้านก็สร้างมาพบก็เรียกว่าไอ้ได้เลยติดสร้างมาพบ ไอ้ได้สร้างมาพบไอ้ได้ที่รถร่องกันขี่มาด้วยความเร็วสูงมันต้องโยนกันต้อง กันนู่นกันต่ำที่กันนี่กันต่ำที่ ไอ้ร้อยบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ ไอ้ร้อยกันนั้นในบุฟเฟ่ต่างต้องกันนั้น กันนู่นก็บุบกันนี่ก็บุบ บ้าครั้งเลย ขวนไม่น่าของเขาจริง ไอ้ไอ้กูเด็กนะหงตาร้อยจังที่ น้อง น้องเจ้าค่ะ น้องยังรักกับพวกไม่ก็จะไม่เจ็บต้นใจค่ะเสียใจดีปลำแหละที่ตะว่าไม่มีหลงฉันตุ่มแม่แล้วนี่เห็นแต่พวกผู้ชายแต่ล่อล่อจงจะไปกับฉันเอาคนนั้นค่ะอ๋อ ถ้ามันปีนี้ได้เป็นปลื้มมั้ง อ๋อมันปียังไหมคะครับปีอยู่ล้อแล้วค่ะ คือผู้ชายเป็นนี่เลยอยู่ในสเปคฉันเลย นี่ค่ะปีนี้ใช่ไหมค่ะ ปีนี้ได้เมียเลย ปีนี้จะไม่ดองค่ะรออยู่ดีได้เมียตั้งตีกูป้าป้าไปดิเฮ้ย นะนะนะค่ะจริง นกกรุงไปเอาได้ตัวไว้มึงเนาะ การเลี้ยงเนี่ยกูได้เมียเลย จะได้เมียแต่บุญแบบเราหลังนี้ที่นอกมึงอ่ะมึงกูได้เมียกูตุ่มหมด จริง ตึงกันญาติร่องลูกเขาเลยนะ โอ้ยกูไม่เอาแล้วกันอบายมุขตุ่มได้ได้เมียแล้ว ประกาศตัวจนดีเลยดิว่ามึงรู้ประกาศจนดี เออประกาศนั้นก็ดีเลยจวนปักกุ้มคลิป ขนาดกูย้อนหลวดจะริ่งลงไปในกวดก็ดับปึ๊ด ปลก็นั่นอือ รถเล็กก็กัดจริงตึงแบบนี้นะนะรถเครื่องกันได้ไว้มึงนะ เราว่าคุยเตือนไม่เลยตุ่มบุญยิ่งแลอันคือคนได้แต่ตั้งคลิกกันนั่นไว้มึงเลยนะให้กูแล้วว่านกลุกแล้วเออปลากัดแล้วกันจาโรคลูกแล้ว เออเลยการรถ